สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเป็นการทำบุญงานบุญทอดกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวัดใหม่ลำนกแขวกนะคะ ก็จะมีพวกคณะกรรมการก็มาช่วยงานกันเยอะแยะ แล้วก็มี ผู้คนประชาชนแถวบ้านแล้วก็โรงงานใกล้ๆก็มาทอดกฐินที่วัดเราก็จะมีโรงทานด้วยค่ะ ปีนี้โรงทานเยอะแยะมากมาย ถ้าไม่มีรูปใครก็ขออภัยด้วยนะคะ ดูกันเองเลยค่ะว่ามีใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง ตรงพุ่มกฐินและผ้าป่านี้ก็จะมีพวกสาวโรงงานนะคะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเมียนมาเนี่ยเขามาทำงานใน ในแถวแถวใกล้ๆวัดเราเนี่ยเขาก็ปีนึงเขาก็จะมาทำบุญทีนึงเขาจะแห่กันได้ยาวมากเลยค่ะ แห่ตั้งแต่โรงงานมาถึงวัดเลยนะคะ ประมาณสองหรือสามกิโลได้เขาจะเดินกันมาเป็นทิวเป็นแถวเลย เขาก็จะทำพุ่มแล้วก็ เอ่อมีมาร่วมสามัคคีกับวัด ที่บ้านเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้าภาพหลักด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในศาลาการประเรียนนะคะ ก็จะ มีผู้ดูแลแล้วก็มีคนผู้คนเนี้ยมาเพื่อจะรอถวายต้นกฐินนะคะ ผ้าไตรแล้วก็ต้นกฐิน การทำบุญทอดกฐินเนี้ยจะมีปีละครั้งนะคะ พอออกพรรษาปุ๊บเขาก็จะจัดงานเอ่อทอดกฐิน ทุกคนก็จะรอวันนี้เพื่อมาทำบุญพร้อมกัน ก็จะมีประชาชนเข้ามานั่งรอในศาลาเพื่อจะ ถวายองค์กฐิน ส่วนด้านล่างของ ศาลาก็จะเป็นพวกที่เขามีโรงทานนะคะ เดี๋ยวหลังๆจะมี ที่โรงทานว่าทุกอย่างเนี่ย เป็น ห้าสิบหกสิบ ล้านเลยค่ะ ก็ทยอยมาร้านไหนหมดร้านนั้นก็เก็บไป แล้วก็มีมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใครอยากกินอะไรก็กินฟรีทุกอย่างค่ะ ไม่มีการซื้อนะคะ เป็นงานบุญค่ะ การทอดกฐินเนี่ยจะเป็นการทำบุญใหญ่ ทุกคนก็จะมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายคุยกันเจอกันนะคะ ก็ เชิญชมบรรยากาศในบนศาลาและโรงทานได้เลยค่ะ
คุณการเทศนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ประธานนะครับวันนี้นะครับ คุณณัฐพัฒน์นะครับ อารีวัชรกุลนะครับและครอบครัวนะครับ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ทาง คุณไพศาลธรรมชาลีและครอบครัวนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะ มาเหมือนกันนะครับ คุณรัฐ อารีวัชรกุลและครอบครัวเนี่ยครับ หนึ่งพันบาทนะครับ คุณอรวรรณ ศรี
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกับโรงทานของวัดใหม่ลำนกแขวกนะคะ ก็จะมี
พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ประชาชนมาทำ
นาย
โรงทานค่ะ ก็จะมีหลายร้านนะคะ
หนึ่ง
ก็จะมีอาหารหลายๆอย่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นหมูปิ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำส้มปั่นนะคะ ก็จะมีสำเร็จ ยิ้มเลยค่ะ ก็จะให้ดูบรรยากาศ งานบุญค่ะ อันนี้เป็นอะไรจ้า เฉาก๊วยนมสด ค่ะ โมทนาบุญด้วยค่ะ
อาถึงแม่สตางค์มีไหมครับอยู่ตรงไหนครับไม่มีตังค์มาช่วย
หันหน้ามาหน่อยจ้า
สวยงามเอาใครจะมาต่ออีกเลยเลยต่อยอดได้
เข้าพรรษา
เอาสองเรื่องครับหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นพวกน้ำปั่นนะคะ ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วก็มีจะมีต้นกฐิน
สอง
วางอยู่ข้างหน้านะคะ
กฐินอีกไหม ตอนนี้ไม้เป็นกฐินเราหมดแล้ว
ข้างหนึ่งค่ะ
อ่าเตรียมเลยสองเรื่องใครได้ยินเสียงนี้แล้วช่วยกันด้วยประสานงาน
ลีลาลีเหรอ
ยืนจุดแรกสตางค์เลยมีไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นไข่นกกระทา
แล้วใครเป็นคนแรกแรกอยู่ตรงไหนจุดไหนบอกด้วยเพราะว่าทางคุณโลมาเนี่ย
นะคะ ก็จะมีคน
อาจจะมาแลกสตางค์
จะมีคนเข้าคิวรอยาวเลยค่ะ
อาจจะได้นะ
บรรยากาศคนเยอะมากค่ะ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ
เอออีกอีกไว้เก็บไว้
เป็นน้ำอัดลม
อาโมทนาสาธุสาธุ
ทุกคนทำบุญกันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยค่ะ
อ่าแล้ว ไม้เสียกฐินมีไหมต้นกฐิน
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขนมจีนนะคะ
สองจุดแรกมานี้ บวชนะครับตอนนี้อยู่แล้วประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าบวชนะครับวันนี้ผมอนุญาต ช่วยกันนะครับอย่าเพิ่งบอกก่อนนะครับไม่เป็นไรนะมาอยู่ร่วมช่วยกันอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับวันนี้ท่านมาร่วมบุญกันอย่างเต็มที่ญาติโยมกันเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ท่านใดที่จะนำต้นกฐินของท่านที่เป็นบริวารมาตั้งนี่เอามาก่อนเลยนะครับเอามาตั้งตรงนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยว
เออ เดี๋ยวมีโอกาสเราไปร่วมแห่ด้วยกันนะเดี๋ยวถึงเวลาเขาผมก็แห่แล้วเดี๋ยวเราจะได้แห่ด้วยกัน อันนี้ก็ยังยังไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่รับอ่าพวงอะไรที่เลยครับกี่โมงก็กี่โมง
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของฮอทดอกทอดนะคะ ก็
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนา
เป็นของที่ทานง่ายสะดวกสบาย
อ่าทานที่อยู่เป็นไปก่อน
ก็จะมีคนเข้าแถวรอ
ทานก่อนอิ่มท้องก่อนเดี๋ยวดูบุญต่อ
เต็มเลยค่ะ
อ่าเรา
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขนมต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะ โมทนาบุญด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนสาว เพลงสวัสดีจ้า โมทนาบุญด้วย ตรงนี้จะเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ ซึ่งเป็นอาหาร
อ้าว
เอาเลย จ้า เดี๋ยวไปช่วยห้องบนเนี่ย นี่ผัดกะเพราไข่ดาว ตรงนี้ก็จะเป็นคนสวยๆนะคะ ขายไอศกรีมไอติมเย็นๆนะคะ
อ่า ตอนนี้ ท่านใดต้องการอยากจะแห่ตามขบวนแห่นี้มาถึงนี่แล้วนะครับขบวนแห่ มาเขาเริ่มแห่แล้วนะไปร่วมแห่ด้วยกันก็ อ่าไปรอที่โบสถ์เลยไปรอหน้าโบสถ์เลย อ่าแล้วร่วมแห่ด้วยกันนะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เอาละครับตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเยอะหน่อย
อ่าท่านใดจะติดเจ้ากฐินตรงนี้ก็ขอเชิญ อ้าวเจ้าภาพนะครับ
ก็จะมีพวกสาวชาว พม่านะคะ มาทำบุญวัดเราเนี่ยคือที่ทำงานเขาจะอยู่ใกล้ๆกับวัดลำนกแขวกนะคะก็จะมาทำบุญแล้วเดี๋ยวจะมีการแห่สวยงามมากค่ะ การแต่งกายก็สวยนะคะ
เทพนะคุณคุณสุเทพ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวส่วนมากจะเป็นของที่กินง่ายนะคะ
ขอคุณผู้เป็นคุณสุเทพนะครับ
นี่ก็คือเป็นอีกคนหนึ่งที่เอาน้ำปั่น
เอามากๆนะครับอนุโมทนาสาธุหนึ่งพันบาทนะครับ
มาถวายวัดแต่ว่าเอาไปเลี้ยงคนในศาลานะคะ นี่ <laughs> แม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอออนุโมทนาสาธุอีกหนึ่งพันบาทอนุโมทนากับท่านด้วยเออร่วมกันนะครับมา
อ้าวจะเดินบ้าง
ร่วมกันนะครับมามาท่านใดจะมาตีข้าวถิ่นมาที่เลย
จ้ะ
ตีข้าวถิ่นมาที่เลย
บรรยากาศโรงทานนะคะ การกฐินวัดใหม่ลำนกแขวกค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูย่าง
อนุโมทนาสาธุนะครับ
เยอะมากๆ
อาเดี๋ยวเราจะได้ได้ นะ ว่าที่ติดได้ ไม้หมดเลยนะ
เป็นโรงทานค่ะ
มีหลักสูงนะ
ตอนนี้
ลงมา
เอาบรรยากาศในโรงทานไม่ใช่ที่ศาลานะคะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อน มารับบุญด้วยกันค่ะ งานกฐินค่ะ
คลิปนี้ถ้ามีการบรรยายผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ